ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาสอนขั้นตอนการรับใบ รับรองการจบหลักสูตรคอร์สเรียนใน Udemy นะครับ บางคนเวลาที่เรียนคอร์สใน Udemy แล้วนะครับ เมื่อเรียนจบหลักสูตรต้องการอยากจะได้ใบรับรองนะครับ หรือว่า Certificate ของคอร์สเรียนที่ตัวเอง ได้ลงทะเบียนเรียนไว้นะครับ มีวิธีการรับ ใบรับรองดังกล่าวอย่างไรนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยจะมายกตัวอย่าง การรับใบ cert หรือว่าใบรับรองการจบหลักสูตรกัน ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมสมัครเรียนคอร์สสร้างแอปพลิเคชันด้วยภาษา Python นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่หลักสูตรเนาะ มันก็จะมี รายชื่อหัวข้อต่างๆ ที่อยู่ในคอร์สดังกล่าวนะครับ ทีนี้เราจะทราบได้อย่างไรครับว่า ไอคอร์สเรียนตัวนี้เนี่ยเราเรียนจบทุกคอร์สแล้ว เราก็จะมาดูความคืบหน้านะครับของคอร์สเรียนที่เราไปลงเรียนเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมเรียนจบไปแล้วจากทั้งหมด 215 หัวข้อนะครับ เรียนจบไปแล้ว 212 นะฮะ ผมก็ต้องเรียนอีก 3 หัวข้อใช่ไหมครับ จึงจะได้รับใบรับรองการจบหลักสูตรนะฮะ หลังจากเราเรียนครบทุกหัวข้อแล้วนะครับ ภายในคอร์สเรียนของเราเนี่ยก็จะมีเมนูแสดงผลขึ้นมานะครับ บอกว่ารับใบรับรองนะครับ ก่อนหน้านี้มันเป็น ความคืบหน้าของการเรียนเนื้อหาในคอร์สใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อเราเรียนครบ 100% แล้วนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูรับใบรับรอง หรือ จะมาที่แท็บภาพรวมก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนลงมาครับ จนเจอ แท็บเมนูก็คือใบรับรอง นะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับ1ปุ่ม บอกว่าใบรับรอง Udemy ก็คือเมื่อเราเรียน ครบทุกหัวข้อแล้วนะครับ ปุ่มนี้เนี่ยจะสามารถกดได้ เมื่อกดไปที่ ปุ่มใบรับรอง Udemy ครับ มันก็จะเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาให้เรา โดยแท็บตัวนี้นะครับก็คือหน้าตาใบรับรองการจบหลักสูตรนะครับ ออกโดย Udemy นะครับ ซึ่งมันก็จะมีชื่อหลักสูตรนะครับ ของผมลงเรียน หลักสูตรหรือว่าคอร์สสร้างแอปพลิเคชันด้วยภาษา Python นะครับ ตามด้วยชื่อผู้เรียนนะครับ ชื่อผู้เรียนอ้างอิงตาม ชื่อที่เราตั้งค่าในโปรไฟล์บัญชี Udemy ของเราเลยนะครับ วันที่เรียนจบหลักสูตรนะครับ วันที่เท่าไหร่ความยาวของหลักสูตรนะครับจำนวนกี่ชั่วโมงนู่นนี่นั่นนะฮะ ทีนี้นะครับวิธีการดาวน์โหลดใบรับรองการเรียนจบหลักสูตรนะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ จะมีรูปแบบการดาวน์โหลดใบรับรองอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ ก็คือเป็นภาพนามสกุล .jpg กับไฟล์เอกสารก็คือ .pdf นะครับ ผมต้องการอยากจะดาวน์โหลด ใบรับรองการจบหลักสูตรในรูปแบบของ PDF นะครับ ก็เลือกเป็น PDF ไปเนาะ อันนี้ก็คือหน้าตาใบรับรองการจบหลักสูตรของเรานะครับ ก็กดปริ้นกดดาวน์โหลด ไปใช้งานได้เลยนะครับ เก็บเป็น โปรไฟล์ของตัวเองเนาะว่าเคยเรียนหลักสูตรอะไรมาบ้างนะครับ โอเคครับผมนี่ก็เป็นตัวอย่างการขอใบรับรองการจบหลักสูตรนะครับในช่องทาง Udemy นะครับก็ขอยกตัวอย่างเพียงเท่านี้ครับผม